สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Commonbird นะครับ วันนี้ผมจะมาจะมาพูดนะ ไม่ใช่คำว่าพูดมันโชว์ซะมากกว่าเป็นโชว์กับของหรือ gadget ต่างๆที่ผมใช้ไปโรงเรียนนะ แล้วผมว่าเชื่อว่าเด็กนักเรียนมัธยมปลายหลายคนเนี่ย ก็อาจจะเอาไปโรงเรียนด้วยไม่ต้องมัธยมปลายแล้วก็มัธยมต้นก็เอาไปเหมือนกัน ก็สิ่งแรกนะครับ นี่คืออันนี้เดาซิมันคืออะไร นี่ครับ ลายคิตตี้ผมไม่ได้เลือกลายนะแม่ผมเลือก คุณลองเดาซิให้เวลาหนึ่ง สอง สาม เฉลยครับมันคือ กระดาษครับ กระดาษซับหน้ามันเนี่ยแหละครับ อย่างเช่นตอนคุณอยู่แดดร้อนๆนะอากาศร้อนๆคุณก็ เหงื่อเหงื่อออกน่าน่าน่าจะมันก็เอาไว้ใช้ซับหน้ามันครับดูที่หน้าผมมันมากเลยนะ อ่า โอ้โห แต่ตอนนี้ก็เหงื่อชุ่มนะเพราะว่า ห้องมันร้อน <laughs> ประเทศไทยนะครับ ก็ นี่นะครับ อ่าพอเสร็จนะครับ ผมก็ทิ้งไปอ่านี่คือ gadget อย่างที่หนึ่งไปต่อที่สองกันเลยครับ ที่สองนะครับก็อาจจะเป็น สิ่งนี้อ่ะนาฬิกาครับเป็นนาฬิกาข้อมือโอ้โหจะเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับมี จะมีเครื่องคิดเลขให้ด้วยนะก็ คือ ถึงแม้โทรศัพท์เราจะดูเวลาได้แต่เราก็อยากแบบว่าสวมข้อมือเท่ๆอย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นนาฬิกาดิจิตอลมันก็จะมีเชื่อมกับโทรศัพท์ใช่ไหมนะครับก็ดีไปอย่างหนึ่งแถมของผมมันมีเครื่องคิดเลขด้วยไง เออ โกงตอนเข้าห้องสอบไม่ไม่ไม่ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอก <laughs> ก็นะครับผมเวลาใส่ก็จะเท่ๆหน่อยนะครับ มันจะดูแบบ เออดูข้อมือไม่โล่งอ่ะมันดูแบบดูข้อมือไม่โล่งผมผมไม่ชอบนะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับก็ ปึ๊บ ใส่มาอย่างนี้เห็นไหม เออก็ดูดีดูเท่ใช่ไหมล่ะครับอ่า เพราะฉะนั้นนะครับว่าไปต่ออย่างที่สามกันเลยครับ อย่างที่สามนะครับมันก็คงไม่ต้องเดากันหรอกว่ามันคืออะไรนะเพราะถ้าดูจากทรงผมผมนี่มันนี่เหมือนเดิมเนี่ยนะ มันก็ต้องเป็นหวีอย่างเดียวนั่นแหละครับนะ ก็ปึ๊บ เวลาใช้ก็ผมก็หวีหวีกับทรงเดิมอย่างเงี้ยเนี่ยทรงผม คนอะไรมันเฟี้ยวจังเลยเฟี้ยวยังทรงผม ปึ๊บ อ่าทรงผมนี่ผมชอบมากนะ ก็ครับต่อไปอย่างที่อะไรแล้วอ่ะ ที่สี่มั้งเออ ไปครับ ที่สี่นะครับนั่นก็คือ ครีมกันแดดนะครับผมไอเทมสุดฮิตนะเวลาไปรอดอนะครับเราต้องทาครีมกันแดดไม่งั้นหน้ามันจะหมองครับอย่างของผมเนี่ยใช้เป็น Nivea Men Extra Bright นะครับส่วนนี้ก็จะดูใสกันแดดลดฝ้าแดดนะครับทำให้ หน้าเราดูไม่หมองคล้ำนะเวลาเจอแดดนะแต่จะบอกไม่ดำมันก็ไม่ได้อะเนาะ <laughs> ต่อไปอย่างที่ห้าครับป่ะ มาต่อกันอย่างที่ห้านะครับผมนั่นก็คือ เจลเซ็ตผมนะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยผมมัน อย่างอย่างตอนเราเอาหวีไปเนี่ย เราหวีแล้วมันมันไม่อยู่ทรงแบบลมแป๊บเดียวมันมันก็ไปแล้วอ่ะ หรือว่าไหนเราอยากหล่อเราอยากดูเท่เราอยากดูดี ผมก็จะใช้ ตัว อันนี้นะครับอ่าเจลเซ็ตผมสูตรแข็งนะ เพราะว่าของผม ผมเซ็ตแบบผมอย่างเงี้ย อยากให้มันแข็งๆหน่อยมันจะได้ดูแบบ อยู่ตัว ไม่ชอบแบบว่าเวลาลมพัดแล้วมันต้องมานั่งปัดใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยผมไม่ชอบมันดูแบบ ไม่ไม่ใช่ตัวผมไม่ดูแบบไม่เฟี้ยวอ่ะเนาะอ่ะต่อไปอย่างที่หกครับ ที่หกเนี่ยมันมีสองอันนะ แต่ว่ามันคุณสมบัติเดียวกันนะ ผมจะควบลงไว้ด้วยกันนะ เอ่อ อ่ะเคยคิดอยู่ช่วงหนึ่งคุณรู้ใช่ไหมมันคืออะไร มันก็คือพัดลมนั่นแหละครับ กดปุ่มแล้วมันก็เป่าใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีหัวเนี่ยปรับได้ แต่ว่าบางทีของผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบใช้แบบว่าแบบว่ามันมันดูเด่นเหมือนเป้าสายตา ทีนี้ผมก็ ไม่ค่อยชอบใช้เอาเอาง่ายๆไม่ชอบให้มันแขวนอยู่บนคอ นะครับ แต่ว่า ผมก็มีอย่างหนึ่งนะก็คือ อันนี้หลายคนก็พกนะ นั่นก็คือพัดครับ แต่ผมผมไม่ใช่พัดธรรมดานะ เป็นพัดของศิลปินญี่ปุ่นนะ ก็คือคุณเอ่อ อูเซโดชิชิมะนะครับ ผมเคยมาคอนเสิร์ตที่โรงเรียนผมนะเป็นคอนเสิร์ตจริงๆนะคอนเสิร์ตที่โรงเรียนเป็นกิจกรรมนะมี ตอนนั้นมีอูเซโดชิชิมะ Powerpuff Boy แล้วก็เอียโตะนะครับ มามามาแสดงคอนเสิร์ตเล็กๆนะให้ที่โรงเรียนผมนะครับผม ก็ นะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับมาแสดงเป็นแบบคอนเสิร์ตในโรงเรียนอ่ะไม่รู้โรงเรียนอื่นเคยเขาเคยไปให้แสดงหรือเปล่าชอบมากสนุกมากนะก็โอเคครับต่อไปอย่างที่เจ็ดครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต่อมานะครับมันก็คือ power bank ธรรมดานั่นแหละครับ เป็น power bank ที่ยี่ห้อ Eloop นะก็ พันหนึ่งหมื่น หนึ่งพันมิลลิแอมป์นะครับสำหรับเด็กนักเรียนคนไหนที่ ติดเกม <laughs> ไม่เป็นแบตสำรองฉุกเฉินนะเผื่อฉุกเฉินเกิดเหตุอะไรขึ้นนะแบบวันนั้นเรา อาจจะลืมชาร์จแบตโทรศัพท์ไปนะครับ หรืออาจจะใช้โทรศัพท์มากจนเกินไปจนแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วเราไม่มีแบตเตอรี่ไว้ใช้ตอนเย็นต่ออย่างเงี้ยโทรศัพท์นะครับ ต่อไปอย่างต่อไปครับ อย่างสุดท้ายนะครับ จริงๆมันก็มียาดมแหละมันยาดมก็เป็นอย่างสุดท้ายได้แต่ว่า ผม ปกติไปโรงเรียนผมไม่พกยาดมมานะคนอื่นก็อาจจะพกนะแต่ผมไม่พก นั่นก็คือหูฟังครับหูฟัง อันนี้มัน มันอาจจะ ข้างเดียวนะ มันเป็นหูฟังแบบบลูทูธอะเนาะแล้วก็ มันอีกข้างหนึ่งอะมันมันไม่มีเสียงแต่มันมีแบต แล้วไม่รู้เป็นอะไรพอผมผมผมเปิดใช้งานเนี่ยไอ้ข้างที่มันไม่ไม่มีแบตไอ้ไอ้ข้างที่มันไม่มีเสียงอะ มันมันจะมาดึงมันจะมาดึงเหมือนดึงแบตเตอรี่ของไอ้ตัวเนี้ยทำให้แบตมันหมดเร็วกว่าเดิมนะ เหมือนตอนเราเปิดฟังแล้วมันมันทำงานไปด้วยอะเออนั่นแหละครับแต่มันเสียงไม่ออกอะนะก็เหมือนมันดึงดึงแบตเตอรี่ตอนชาร์จเข้าไปด้วยผมก็เลยเควียงมันทิ้งซะนะแล้วก็เหลือแต่ตัวนี้แหละครับ นี่ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ ถ้าหากคุณชอบ ก็ ฝากกดติดตามไว้หน่อยก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์ก็ได้ก็ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ